จ้ามาเลือกตั้งค่ะ ทำบุญจ้า เลือกตั้งเสร็จก็แวะมาทำสังฆทานสักหน่อยค่ะเพื่อนๆตรงนิ้วมือหลวงพ่อ
อะไรอ่ะ
เป็นรังผึ้งด้วยนั่น เนี่ยตรงมือน่ะเป็นรังผึ้ง
ไม่คนเอาออก
แต่ก่อนรังใหญ่กว่านี้อีกหลุดไปแล้วนั่นน่ะ
น่าจะตกแล้วมั้ง ทำใหญ่เกิน
มาทำสังฆทานค่ะเพื่อนๆ
ลมแรง
แดดแรงมากวันนี้ น้องหมา อ้วนหลายนอนกินนะโตกลมดิเลย วันนี้ก็ฝนสวยเนาะ ลุกแล้วลุกแล้วลุกแล้วโอ้โห กินเป็นฐานเลยกินตัวเดียวนะ วางตรงนั้นละรอเดี๋ยวพระเพิ่นก็มา พาลูกชายมาทำสังฆทาน หายายนี หาญาติพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้วจ้ะ เจ้ากรรมนายเวรนำหมดละ สาธุเด้อยามผู้ขาไหลลงแผ่นดินนะ เติมน้ำไว้คืนเขา กองโบราณของโบราณ แป๊บนึงแม่ไปตีฆ้องก่อน ตีฆ้องโบราณ ฆ้องไม้ ฆ้องไม้โบราณค่ะเพื่อนๆ มากาตีแห้งยันมันหลุด จ้า ร้านน้ำไปแล้วเหรอ นั่นไงไอติม อากาศร้อน ร้อนถึงร้อนมาก ดีนะมีลมอยู่เนาะ พ่อค้าก็บ่มีถุงใส่ให้เนาะ อาจ้ากินไอติม ฮ้อนแฮง ซื้อไปใส่ตู้เย็นไว้จ้ะ ไว้ลูกๆกิน เบิ่งเพิ่นเลือก ลูกชายเพิ่นเลือก จักอิหยังดอก สตรอเบอรี่บ่ บลูเบอร์รี่ อันนี้ของแม่ภัทร ทุเรียนก็มีนะคะ ฮ้อนหลาย หอบไอติมกลับบ้านจ้า เฮ็ดหยังล่ะคุณเธอ ตั้งอะไรมันอะ ลูกชายซื้อกล้องมาติดรถใหม่ ตั้งอะไรมัน
ตั้งไว้ให้มันแบบ
ไว้
ให้มันสะเทือนแค่ไหนถึงจับภาพอะไรเงี้ย
แสดงว่ากล้องรถสะเทือนมันก็จะถ่ายไว้ใช่ไหม
อ๋อ สะเทือนประมาณไหนถ่าย
เลือกตั้งแล้วทำบุญแล้วกลับบ้านกัน ขอบคุณหลายๆนะจ้า สำหรับของฝากจากอุบลจ้า มีน้ำพริก มีพริก มีสะตอ มีแหนมหมู อันนี้สาคูแท้นะคะเพื่อนๆ สาคูแท้จากใต้เลยนะคะ เพื่อนๆท่านไหนอยู่ภาคใต้แนะนำหน่อยนะคะ สาคูเขาไปทำอะไรได้มั่ง ทำขนมอะไรได้บ้างนะคะ บอกสูตรแม่ภัทรหน่อย แม่ภัทรยังไม่เคยทานของแท้แบบนี้เลยค่ะ เคยแต่ทานสาคูทั่วไปที่ขายตามตลาดเนาะ แหนมหมูก็ห่ออย่างดีแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวสิแกะให้เบิ่ง แหนมหมูยี่ห้อ นี่ชื่อร้านหมูยอแม่ฮาย มาดูแพ็กเกจที่เขาห่อกันนะคะ มีใบตอง มีพลาสติกหุ้ม แล้วก็มีแหนมข้างใน แหนมข้างในก็จะมีพริกใส่มาด้วย แม่ภัทรชิมแล้ว ชิมไปแล้วสามอัน อร่อยมาก แซ่บ หนังนี่พอดี บ่ชิ้นใหญ่นะจ๊ะ หนังสิเป็นฝอยๆ เล็กๆ ชิ้นเล็กๆ เคี้ยวง่ายกินง่าย อร่อยด้วย เหมาะสำหรับคนฟันไม่ดีอย่างแม่ภัทร <laughs> แซ่บๆ เพื่อน พริกมาให้พร้อมด้วยเลย เข้ากันเลยทีนี้ ในนี้ก็มีพริกนะคะ แซ่บจ้า สีก็ธรรมชาติ บ่ได้เจือสี บ่ได้ใส่ดินประสิวเลยจ้ะ มาจ้าเพื่อนๆ กินขนมจีนด้วยกันนะคะ วันนี้เป็นน้ำยาไก่ ใส่ไก่ชิ้นโตๆ เลยนะคะ ตาแซ่บบ่จ้า นี่ วันนี้เรามีสตอนะคะ มีสตอกินกับขนมจีนค่ะ เข้ากัน เข้ากันค่ะเพื่อนๆ สตอนี่ของฝากจากอุบลนะคะ ขอบคุณหลายๆ จ้า มาจ้า มากินนำกันจ้า อาหารเช้าและเที่ยงรวมกันในมื้อเดียว แซ่บๆ จ้า